สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ก็พบกับคุณครูมาร์ชเช่นเคยนะครับ กับรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ วันนี้นะครับครูจะมาติวข้อสอบให้กับนักเรียนนะครับอ่าครูก็จะติวข้อสอบให้กับนักเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่สาม หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ หน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะครับ ที่จะออกในการสอบปลายภาคนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวนักเราดูไปพร้อมกันเลยนะครับนักเรียน อ่าเรามาดูข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อใดเป็นซอฟต์แวร์ที่แตกต่างจากพวกอ่า Microsoft Word PowerPoint Windows Lotus Freelance อ่านักเรียนก็ไปสืบค้นหาข้อมูลมานะครับ ว่าข้อไหนเป็นซอฟต์แวร์ที่แตกต่างจากพวกนะครับ อ่าต่อไปข้อที่สอง ถ้านักเรียนต้องการนำเสนอข้อมูลที่นักเรียนได้รับมอบหมายให้ไปค้นคว้ามาหน้าห้องเรียน นักเรียนควรใช้ ซอฟต์แวร์ในข้อใดนะครับ Microsoft Word Microsoft Excel Access Microsoft PowerPoint นะครับนักเรียนไปค้นหามานะครับ ต่อไปข้อที่สามนะครับ โปรแกรม Microsoft Word เหมาะสำหรับงานในด้านใด กอไก่ การจัดการด้านเอกสาร การสร้างสื่อเสนอข้อมูล การจัดเก็บ ข้อมูลในรูปแบบตาราง การจัดการกับฐานข้อมูลจำนวนมาก ต่อไปข้อที่สี่ อาร์มต้องการออกแบบการ์ดเนื่องในโอกาสต่างๆ อาร์มควรเลือกใช้โปรแกรมในข้อใด Word Perfect PageMaker Lotus Freelance Microsoft Excel ต่อไปข้อที่ห้านะครับนักเรียน หากนักเรียนต้องการเน้นข้อความให้น่าสนใจในโปรแกรมประมวลคำ นักเรียนควรใช้คำสั่งในข้อใดระหว่างกขคง อ่านักเรียนไปหาคำตอบมานะครับว่าใช้ คำสั่งใดนะ ต่อไปข้อที่หกนะครับ นักเรียนจะไม่มีโอกาสพบรูปร่างในข้อใดในคำสั่งกลุ่มรูปร่างอัตโนมัติในโปรแกรมประมวลคำ อ่านักเรียนดูนะครับ ว่ารูปต่อไปนี้อันไหนไม่มีในโปรแกรมประมวลคำนะครับ ต่อไปข้อที่เจ็ด ข้อใดไม่สามารถทำงานได้ในโปรแกรมประมวลคำ สร้างกราฟนำเสนอข้อมูล แทรกรูปภาพ คำนวณผล อัตโนมัติ สร้างตารางนะครับ ต่อไปข้อที่แปด ข้อใดเป็นคำสั่งรวมในโปรแกรมตารางทำงาน ระหว่างกอไก่ ขอไข่ คอควาย งองู คำสั่งรวมนะครับนักเรียนไปศึกษามาให้ดีนะครับ ต่อไปนะครับข้อที่เก้านักเรียนดูโจทย์ให้ดีนะครับ เนททำการบันทึกข้อมูลจากการทำแบบสอบถามเกี่ยวกับการ์ตูนที่ชื่นชอบ โดยให้นักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาเป็นที่สี่ ปีที่สี่เป็นผู้ตอบแบบสอบถามจำนวน ยี่สิบ คน โดยให้ใส่ตัวเลขเรียงลำดับความชอบ จาก ห้า คือชอบมากที่สุด ไป หนึ่ง คือชอบน้อยที่สุด ข้อมูลใดไม่สามารถใช้คำสั่งจากโปรแกรมตารางทำงานได้ ค่าเฉลี่ยความชอบการ์ตูนแต่ละเรื่อง นับจำนวนนักเรียนที่ชอบการ์ตูน เอ มากที่สุด สร้างกราฟเปรียบเทียบผลการสำรวจ สร้างสไลด์นำเสนอผลการสำรวจ นักเรียนไปดูมานะครับ ต่อไปข้อที่สิบ ครูหมู อยากหาค่าเฉลี่ยของคะแนนวิชาวิทยาการคำนวณ ครูหมูต้องใช้คำสั่งในข้อใดในโปรแกรมตารางทางทำงาน sum average count เอส ที ดี ดับเบิลยู วี อ่า นะครับ นักเรียนก็ไปศึกษามานะครับ ว่าจะหาค่าเฉลี่ยเราจะใช้คำสั่งไหนนะครับ ต่อไปข้อที่สิบเอ็ด บุคคลในข้อใดใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัย กอไก่หนูนาเป็นแอดมินเพจคลิปแอบถ่าย วจีไม่เชื่อข่าวปลอมในสื่อโซเชียล ขจรเช็คอีเมลทุกทุกสี่นาที แก้วบอกเลขบัตรประชาชนกับเพื่อนที่รู้จักกันผ่าน เฟซบุ๊ก อ่า บุคคลในข้อใดใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยนะครับ นักเรียนไปศึกษามานะ ต่อไปข้อที่สิบสอง หากนักเรียนได้รับข้อความจากการสนทนาทางสื่อสังคมออนไลน์ ดังภาพนักเรียนจะปฏิบัติอย่างไร ปีนี้เดือนตุลา มีวันจันทร์ห้า วันเสาร์ห้า อาทิตย์ห้า แปดร้อยยี่สิบสาม ปีมีครั้งเดียว เรียกว่าถุงเงิน ตามตำราฮวงจุ้ยส่งต่อห้าคน หรือห้ากลุ่มเป็นอย่างน้อยภายในเวลา สิบเอ็ด นาที จากที่อ่านจบเงินจะไหลมาเข้ามาภายใน สี่ วัน อ่า กอไก่นะครับ เขาก็บอกว่าไม่สนใจข้อความดังกล่าว ขอไข่ส่งต่อจนครบห้าคน ขอควายส่งข้อความให้ทุกคนที่รู้จัก งองูพิมพ์ข้อความไปต่อว่าคนที่ส่งมา อ่า ถ้าเป็นนักเรียนนักเรียน จะปฏิบัติอย่างไรนะครับ เมื่อเห็นข้อความนี้นะ ต่อไปข้อที่สิบสาม ข้อใด เป็นสัญลักษณ์ของพลเมืองดิจิตอลนะครับ กุ๊กบอกรหัสผ่านให้ก้อยที่เป็นเพื่อนสนิทรู้ แก๊ปส่งอีเมลลูกโซ่ไปหาเพื่อนทุกคน กุ้งดาวน์โหลดเกมทุกเกมที่อยากเล่น กิ้งใช้สมาร์ทโฟนเพื่อหาข้อมูลทำการบ้านและติดต่อสื่อสาร อ่า นักเรียนดูนะครับว่าข้อไหนเป็นพลเมืองดิจิตอลนะครับ ต่อไป ข้อที่สิบสี่ ยินดีด้วยคุณได้รับสิทธิ์ รับรางวัลเงินสดหนึ่งล้านบาท อย่ารอช้ากรุณาส่งข้อมูลชื่อนามสกุลและเลขบัตรประชาชนกลับภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้านักเรียนได้รับข้อความดังกล่าวจากช่องทางแชท ไลน์ นักเรียนควรปฏิบัติอย่างไรครับ อ่า กอไก่ปรึกษาผู้ปกครองหรือคุณครู ขอไข่รีบโทรกลับหาบุคคลที่ส่งข้อความมาให้ คอควายพิมพ์ข้อพิมพ์ข้อความไปต่อว่าคนที่ส่งข้อความมาให้ งองูรีบส่งข้อมูลตามที่ข้อความระบุให้กับบุคคลที่ส่งข้อความมาให้ อ่า นักเรียนจะต้อง ทำอย่างไรนะครับ ต่อไปข้อที่สิบห้า บุคคลในข้อใดมีความรับผิดชอบต่อครอบครัวและเพื่อน เบนช่วยน้อง ใช้โปรแกรมประมวลคำเพื่อทำรายงาน บอลตั้งรหัสผ่านโทรศัพท์เพื่อกันการถูกขโมย เบิร์ตช่วยคุณครูซ่อมคอมพิวเตอร์ของโรงเรียน บาสสร้างเพจใน Facebook เพื่อขายของออนไลน์ อ่า นะครับ ต่อไปข้อที่สิบหก ใครปฏิบัติตนไม่เหมาะสมนะครับ โบปิดและถอดปลั๊กเครื่องคอมพิวเตอร์หลังใช้งาน บอมติดต่อกับแบมซึ่งอยู่ต่างประเทศผ่านอีเมลเป็นประจำ บิ๊กค้นหาข้อมูลจากหลายเว็บไซต์เพื่อตรวจสอบความถูกต้อง แบงค์หยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาดูตลอดเวลาเผื่อมีคนติดต่อมา อ่า ใครปฏิบัติตนไม่เหมาะสมนะครับ ต่อไปข้อที่สิบเจ็ด พฤติกรรมของบุคคลใดก่อให้เกิดความเสี่ยงจากการใช้เทคโนโลยี จิ๋มอ่านข้อมูลการสมัครสมาชิกเว็บไซต์อย่างละเอียด จ๋าระบุชื่อและเลขบัตรประชาชนทุกครั้งเมื่อมีข้อความให้กรอก แจ๋วตรวจสอบเว็บไซต์ทุกครั้งก่อนสั่งสินค้า จ๊ะหลีกเลี่ยงการตอบโต้กับบุคคลที่ไม่รู้จัก อ่า ใครมีพฤติกรรมเสี่ยงนะครับ ต่อไปข้อที่สิบแปด การกระทำของบุคคลใดถือว่าเป็นการไม่เคารพสิทธิของผู้อื่น เกตอนุญาตให้องุ่นนำภาพวาดของตนไปพิมพ์จำหน่าย เก่งขออนุญาตต้องตาทุกครั้งที่จะโพสต์ข้อความเกี่ยวกับต้องตา ชาญเล่าเรื่องที่ตียืมเงินไปแล้วไม่คืนลงในกลุ่มไลน์ พรีมโพสต์ภาพที่พิมพ์ เป็นคนถ่ายลง เฟซบุ๊ก โดยให้เครดิตพิมพ์ อ่า การกระทำใดนะครับ ถือว่าไม่เป็นการเคารพสิทธิผู้อื่นนะครับ ต่อไปข้อที่สิบเก้า ครอบครัวของตองไปเที่ยวช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ต่างจังหวัดเจ็ดวัน น้องสาวของตองจึงโพสต์เฟซบุ๊กว่า ดีใจจังเลย มีวันหยุดตั้งเจ็ดวัน ได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดกับที่บ้านเจ็ดวันเลยค่ะ พร้อมเช็คอินตำแหน่งของที่พักอาศัย จากข้อความดังกล่าวน้องสาวของตองสมควรโพสต์ข้อความดังกล่าวหรือไม่ เพราะเหตุใด ควรเพราะเป็นการแสดงความรู้สึกส่วนตัว ควรเพราะได้บอกเพื่อนๆของตนเองทราบ ไม่ควรเพราะเป็นการบอกข้อมูลส่วนตัวกับบุคคลอื่น ไม่ควรเพราะไม่มีใครต้องการรู้เรื่องส่วนตัวของผู้อื่น อ่า นะครับ ต่อไปข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ยี่สิบนะครับ นักเรียนจะเลือกลบหรือตอบกลับอีเมลฉบับใดเพราะเหตุใด อ่า นักเรียนดูรูปภาพตามนะครับ อาจจะเป็นสองอีเมลพูดคุยกันนะครับ อ่า อ่า นักเรียนอ่านนะครับ ถึงคุณโบวี่ เราพบปัญหาบัญชีเงินฝากของคุณโปรดไปยังตู้ เอ ที เอ็ม ที่ใกล้ที่สุด แล้วติดต่อมาที่เบอร์ อ่า กับทีมงาน Smart Email นะครับ เอาไปอีกเมลหนึ่งก็ถึงอัญชลี พี่ประจักษ์ฝากถามว่าสบายดีไหม เป็นอย่างไรบ้างด้วยรักหญิงพลอย อ่า มาดูช้อยของเรานะครับ ว่านักเรียนจะเลือกตอบกลับแบบไหนนะครับ กอไก่เลือกลบข้อความจาก The Smart Email เพราะข้อมูลเกี่ยวกับบัญชีเงินฝาก ควรติดต่อกับธนาคารโดยตรง ไม่ควรปฏิบัติตามข้อความในอีเมล ขอไข่เลือกตอบกลับข้อความจาก The Smart Email เพราะเป็นข้อมูลสำคัญ และรีบดำเนินการตามข้อความในอีเมล ขอควายเลือกลบข้อความจาก พลอยพลอยจุดหนึ่งหนึ่ง at gmail dot com เพราะเป็นข้อความคนที่ไม่รู้จัก งองู เลือกตอบกลับทั้งสองข้อความเพราะเป็นมารยาทในการติดต่อสื่อสาร อ่า นักเรียนก็ดูนะครับว่านักเรียนจะต้องเลือกตอบกลับอีเมลฉบับไหนนะครับ อ่า จบไปแล้วนะครับกับ ยี่สิบ ข้อของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อสอบปลายภาคเรียนนะครับ ที่นักเรียนจะต้องสอบกันนะครับ ในปลายภาคเรียนในสัปดาห์นี้นะครับ อ่า ครูก็หวังว่านะครับ นักเรียนจะทำข้อสอบได้นะครับ และนักเรียนก็ต้องศึกษาอย่างตั้งใจศึกษาหาความรู้ให้ดีนะครับ ก่อนที่จะทำข้อสอบนะครับ อ่ะ ครูจะบอกวิธีการทำข้อสอบนะครับ นักเรียน วิธีทำข้อสอบของเราก็คือให้นักเรียนทำลงในสมุด โดยที่นักเรียนจะต้องเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะครับ ตีเส้นใต้ให้เรียบร้อย เขียนหัวข้อว่าสอบปลายภาควิชาวิทยาการคำนวณนะครับ ส่วนวิธีการตอบนั้นให้นักเรียนเขียนข้อหนึ่ง สมมุติตอบกอไก่ นักเรียนก็เขียนตอบหนึ่งกอไก่ อ่า นักเรียนก็เลื่อนไปดูนะครับ อย่างเช่น อ่า ข้อหนึ่งกอไก่ นักเรียนก็ต้องเขียนไปด้วยว่า หนึ่งกอไก่ Microsoft Word อ่า สอง ตอบ ขอไข่ Microsoft Excel นักเรียนต้องเขียนมา ให้รู้ด้วยนะครับว่ากขคงนั้นมันมีมันคืออะไรนะครับอ่า ใครทำเสร็จแล้ว ยี่สิบ ข้อนะครับ นักเรียนก็ถ่ายรูป ส่งไลน์ส่วนตัวของครูนะครับ นักเรียนอย่าไปส่งกลุ่มรวมนะครับ เดี๋ยวจะมีการลอกกัน เดี๋ยวจะ อ่าเอาเปรียบเสียเปรียบกัน เพราะนั้นส่งไลน์ส่วนตัวหาครูนะครับ ต่างคนต่างทำเดี๋ยวครูจะ กำหนดเวลาให้นักเรียนนะครับ และนักเรียนก็ส่งตามเวลาที่กำหนดให้เรียบร้อยนะครับอ่ะวันนี้ครูก็ขอจบการติวข้อสอบเพียงเท่านี้นะครับ ก็พบกันใหม่ อ่าเทอมหน้านะครับ ขอให้ทุกคนตั้งใจทำข้อสอบให้ดีนะครับผม สวัสดีครับ